ผ่านไปแล้ว4เกมนะครับก็เป็นกิ๊กพิษณุโลกนำหน้าตั้งแต่เกมแรกมาถึงตอนนี้ก็ 2,800 คะแนนนะ เกมหนึ่งแม็กได้กี่กาแม็กได้20กานะครับ ลองนับดู6ดำ6แดง12กาเหลืองเขียว14น้ำตาลอีก2เป็นเท่าไหร่
ที่ผม
16
ไม่ดู
น้ำเงินชมพูดำอีก4 20หยิบมาเรียบร้อยแล้วครับ
เปิดรถเปิดรถ
เขาเอามาแล้ว
นี่เหรอ
เอามาแล้วครับ
อ๋อเอามาแล้วเอามาแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเอาหลักซ้อมนะเนี่ย
ขนมปังคู่นี้7หลักครับอยากรู้นักกีฬามีเครื่องสารมีอยู่แล้วครับมีทุกคนนะครับ แหลมกาทุกหลุม2กาใช่ครับ อ่ะโหม่งมาอยู่ยังไงแมน โอ้กิ๊กได้เล่นเนี่ยครับ แผ่น3จะตามมาจริงเหรอ โต๊ะซ้อมช้างเหรอตกลงไม่ใช่โต๊ะซ้อมพัดเหรอ เนี่ยครับ มันเข้าทางกิ๊กหมดเลยนะวันนี้
แต้ม
ขอดูภาพหลุมกา ให้ผมเปิดภาพหลุมกา เปิดครั้งละ300นะ เปิดนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผู้ชมที่เขาดูเป็นแล้วเขาจะรำคาญนะ
4-1 5-1 12-3
แคปหน้าจอไว้นะครับ
13-3
ได้ไหมขอลูกเดียว ไม่มีนะหลุมขวาไหวไหม ไม่ไหวกันไว้ก่อนครับกิ๊ก สวัสดีครับจันบวบ เขาว่าอะไรผมไหมครับ ว่าเรื่องอะไร พวกคนภาค อ๋อ ผิดที่ผมนะ ผมผิดหมดเลยนะผิดทุกอย่างนะ อ่ะแมนดูไม้นี้ แดง ลอยหมดนะทั้ง3ลูก จัดไปครับแมน ดูว่าเครื่องสั่นอยู่หรือเปล่า กดไป2แผ่นคะแนนนำ520เองพอครับ ฝนไปไหนนั่งอยู่ครับยังนั่งเชียร์แมนอยู่ครับ อุ้ย โอ้โหนี่คนละคนกับเมื่อวานนะแมนวันนี้
1 แต้ม
อ้าวกิ๊กมีงัดเหมือนกันนะ
อีก21 แต้ม
ได้โอกาสอีกครั้งครับแมน
1 แต้ม
แดงหลุมกลางเล่นได้แต่ถ้าจะเอาสีนี่ต้องออกแรงหน่อยนะ เอาขาวกลับมาอยู่แถวที่เดิมได้ไหมแมนลงไปมีดำ ไม่เอาครับ เลือกชมพูนะครับอย่างนี้ถ้าน้ำหนักอย่างนี้ โอ้สวยครับแมน โฟดกับแมนแมนดีครับแมนเขา30กว่าแล้วครับ
4-2
ร้อยเอ็ดเริ่มแข่งแล้วนะครับแต่ว่าผมเดินทางพรุ่งนี้นะครับไปเริ่มไลฟ์วันที่16นะครับ อย่างอยู่ครับแมนนครปฐมลูกยืน ดำถามว่าใกล้ชิ่งแต่ก็ใกล้หลุมแล้วก็เข้ามือขวานะครับเอาขาวไป ใกล้ๆได้นะ
9-4
เขียว ได้กานะ
23-4
เนี่ยครับเอาขาวมาใกล้ๆดำนะ เข้ามือขวานะครับไม่ต้องใช้เล็ดครับ
กาแต้มขาด8 กาแมนกลับมี 3 กาแมนหักลบ 600 สกอร์ 6แต้มเหลือ 2,200
กาไป 8 กานะหักลบแล้วมี 3 กา 3กา 300คะแนนชนะคะแนนอีกได้อีก300เป็น600นะ600สกอร์เหลือ 2,200